โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน-สร้างแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ บ้านสร้างแก้ว ตำบลบ้านหินโงม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี เขตพื้นที่บริการมีสองหมู่บ้านคือ บ้านสร้างแก้วหมู่สี่ และบ้านตลิ่งชันหมู่ห้าโรงเรียนบ้านตลิ่งชัน-สร้างแก้ว เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนายเวนิชสาริศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ตราประจำโรงเรียนเป็นรูปหยดน้ำมีดอกบัวโผล่พ้นน้ำที่ได้รับแสงสว่าง พร้อมที่จะเติบโตและเบ่งบาน สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อักษรย่อของโรงเรียนคือ ตจุดสจุด สีประจำโรงเรียนคือ แสดน้ำเงิน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มง่าย ไหว้สวยด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน-สร้างแก้ว มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น เก้า คน แบ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ครูประจำการจำนวน หก คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ด้านนักเรียน โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน-สร้างแก้ว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัย จำนวน สามสิบสอง คน และระดับประถมศึกษา จำนวน แปดสิบแปด คน ด้านการบริหาร โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน-สร้างแก้ว บริหารโดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ห้า ร่วมโมเดลได้แก่ หนึ่ง ร่วมกำหนดทิศทาง บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วม กำหนดเป้าหมายและวิเคราะห์ปัญหาความต้องการ สอง ร่วมวางแผนให้ชัด บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงาน สาม ร่วมปฏิบัติให้เด่น บุคลากรทุกคนร่วมใจทำงานเป็นทีม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด สี่ ร่วมเป็นผู้ประเมิน บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผลการดำเนินงาน ห้า ร่วมสรรเสริญชื่นชม บุคลากรทุกคนร่วมชื่นชมยินดี และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน-สร้างแก้ว จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สนองนโยบาย วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ฐานการปลูกกล้วย ฐานการเลี้ยงไก่ ฐานการเลี้ยงปลาในบ่อดิน ฐานแปลงนาสาธิต ฐานการปลูกมะนาว ฐานการปลูกพืชสมุนไพร สอง ด้านโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ให้สะอาด สวยงาม และจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สาม ด้านการส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ และส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใช้ห้องสมุด สี่ ด้าน Active Learning โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ กิจกรรมโครงงาน กิจกรรมวิทยาการคำนวณ และเรียนรู้ผ่าน ดี แอล ที วี ผลงานและรางวัล โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน-สร้างแก้ว มีระดับผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ โอเน็ต และผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ อาร์ ที ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สูงขึ้น ได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรุ่นที่ เก้า ครั้งที่หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ เหรียญทองการแข่งขันภาพยนตร์สั้น ป หนึ่งถึงหก เหรียญเงินการแข่งขันแอโรบิก ป หนึ่งถึงหก เหรียญเงินการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ป หนึ่งถึงหก และเหรียญเงินการแข่งขันผูกเงื่อนเดินทรงตัวและโยนบอล ป หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน-สร้างแก้ว ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความสามารถ และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างเป็นสุข เนื่องด้วยผู้เรียนเป็นเยาวชนจากทั้งสองหมู่บ้าน การเรียนการสอนจึงเน้นการใกล้ชิดกับชุมชน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อเป็นพื้นฐานของชีวิตในการเติบโตเป็นคนดีของสังคมสืบไป